เพื่อนหลายมื้อนี้บ่ต้องนอนเฮือน พุดไปนอนกับเพื่อนพุ้น
โอ้ย
โอ้ย คักแฮงเนาะ คักแฮงเนาะ แต่เขาเปิดเล่นสงกรานต์มาแต่วันที่ 1 นี่คักแฮงเนาะ ถืกคือคอคักเนาะ
โอ้ย จวด ต้องจวดตั๊ว สิไปอยู่จั่งใด๋ เขาเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 1 เนาะ ปานเนาะ โอ้ เจ้าก็แม่นแล้วเจ้าเนาะ บ่มีท่าตอกท่าเต้นคือข่อยเนาะ ข่อยมันมีท่าเต้นหลายเด้
สังคมหลายเนาะ สังคมซั่วๆ นี่หลายแฮงเนาะ
มันต้องแก้ มันต้องแก้ตั๊ว
โอ้ บ่ได้ว่าสิโง่มาฮอดเฮือนฮอดซาน บ่ได้คิดฮอดคนอยู่เฮือนเลย
คนอยู่เฮือนก็อยู่เฮือนคือเก่านั่นล่ะ
ว่าแต่ได้เข้าบ้าน ว่าแต่ได้เป๊กเหล้า ลูกกับเมียสิกินขี้ก็ซ่างมัน
เฮ้ย ถูกต้อง เฮ้ย
โอ้
เอา จักบ่จักหน่อย เอาบ่
บ่ จักหน่อย บ่ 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 มันเป็นคนซั่วแฮงคือเจ้าปานนั้น หนี หนี หนี
เฮ้ย
มื้อใดก็สิแตกตายแต่เหล้า ไอ้จักแต่ข้างนอก เวียกอยู่เฮือนอยู่ซานบ่เฮ็ดจักเทื่อ ยามเช้ายามแลงบ่เฮ็ดจักเทื่อ ว่าสิตายแต่นำเหล้านี่
เทศกาลสงกรานต์ก็ยี่สิหายแล้วโถ มันก็มีเพื่อนเนาะ เพื่อนมาจากกรุงเทพฯเนาะ
ป๋าเอาใหม่ซะบ่ผัวนี่แหม
โอ้ เจ้าเข้าใจอยู่บ่คำว่าเพื่อน
มีแต่เพื่อน มีแต่สังคม อันแนวซั่วๆ นี่มันมักแฮงแท้ๆ มีแต่เพื่อน มีแต่เพื่อน บ่ยามติดหนี้ค่าเหล้าอยู่ร้านค้า คือบ่เห็นเพื่อนมาใช้หนี้จักเทื่อ คือบ่เห็นเพื่อนมาใช้หนี้ซอยจักเทื่อ
โอ้ย
บ่สิตายมาคือบ่มีเพื่อนจักเทื่อ
เพื่อนมันบ่ต้องกินเนาะ ก็เจ้าของก็ต้องจ่าย เจ้าก็ยังว่าฮักเพื่อน
มีแต่เพื่อนสิแตก บ่มีดอกเพื่อนสิมาซอยนั่น บ่สิตายมาพุ้นเด้อ ไปหาเพื่อนพุ้น
โอ้ย
หิวข้าวมาแล้วเอิ้นเพื่อน
โอ้ย แนวใดอีก มันก็จังซี่ล่ะ ก็ยังว่าคำว่าเพื่อนเนาะ โดนๆ พ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะ
บัดยามอยากขึ้นมาแล้วเอิ้นเพื่อน อย่ามาเอิ้นหาเมีย
<laughs>
พุ้นไปนอนกับเพื่อนพุ้นไป เพื่อน เพื่อน เพื่อนหลาย มื้อนี้บ่ต้องนอนเฮือน พุ้นไปนอนกับเพื่อนพุ้น
โอ้ยเนาะ บ่ให้นอนเฮือนเลยบ่มื้อนี้
อ๋อ ไปอยู่กับเพื่อน โอ้ย หนี
จวดต่อกันเนี่ย นี่ไปจวดต่อกัน
เป็นจั่งกรรมของอ้ายหลายคักเด้อล่ะ ที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
โอ้ย
ให้ตายจัก 10 ชาติแล้วเกิดใหม่อีกที กะจักสิมีผู้ใดจมดีคือเจ้าบ่ ก็เป็นจั่งกรรมของอ้ายหลายคักแล้วเด้อล่ะ ที่เจ้ายังฮักบ่ถิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส